ที่ผมส่งให้ไปเนี่ยไม่แค่ดูคร่าวๆไม่ต้องไปสนใจ แต่ฟังจากคำพูดผมนะ ฟังจากคำพูดผมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยจดตามคำพูดผม แล้วก็เดี๋ยวให้ทุกคนคิดด้วย เพราะว่าแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ เริ่มต้นก่อนเลยนะครับ เอา A4 นะ เดี๋ยวพี่นะ โอเค เรียบร้อยนะครับ เขียนว่ารายเริ่มต้นจากรายได้นะครับ รายได้เนี่ยแบ่งเป็นหลายส่วนนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นหลายส่วนหนึ่งแบ่งเป็นยอดขายของแต่ละกิจการนะครับ เป็นหัวข้อเรื่องก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยใส่ตัวเลขเอานะครับเอาตัวเลขจริงเลยนะ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บยอดขายแล้วมีรายได้อื่นๆไหมนอกจากการขาย นอกจากการขายนะครับ เช่นตอนนี้ยอดขายมีอะไรบ้างเราขายอยู่ทั้งหมด3ตัวยอดขายมีทั้งหมด3ตัวแยกนะครับ1กล้วยผง2แต่ละกิจการไม่เหมือนกันนะนี่ผมพูดถึงกิจการต้นน้ำก่อนแต่ของคุณแม่ก็อีกเรื่องหนึ่งของแววก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วก็ทางของคุณน้องก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
ที่มาตก
เช่นอาจจะอย่างคุณน้องนี่ก็ผักคะน้าอย่างคุณน้องนี่อะไร
ผลไม้
ผลไม้ อย่างคุณน้องเป็นอะไร
ผักค่ะ
ผักกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนคุณอย่างต้นน้ำนี่คือจะต้องเอา
กล้วยทั้งหมดเลย
เพราะฉะนั้นต้องเอาทั้งหมดมารวมตรงนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณต่ายยังแค่เป็นไอเดียก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวต้องรวบรวมจากเขานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนทุกท่านคิดจริงนะ คิดเป็นของท่านจริง ๆ เลย ส่วนของพี่ครัวเรือนอย่างเดียวเลย <laughs> รายได้จากเงินเดือน <laughs> โอเค อันนี้เป็นไอเดียฟังไว้นะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งรายได้มาจากผลิตภัณฑ์ของท่านแยกเป็นสัดส่วน ผักคะน้าก็เขียนว่าผักคะน้ายอดขายผักคะน้ายอดขายกล้วยผง
หิมะ
เรารวมไปได้ไหมคะผักคะน้าหรือว่าผักต้องไปแยก
เอา คือขึ้นอยู่กับว่าเขาทำอะไรแต่จริง ๆ แล้วถ้าแยกได้โอ้โหมัน
โอ้
หิมะลง
หิมะ
จ้า
อืมได้นะ
แย่บอกค่ะแย่บอก
เอาจานปิดเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวก่อน
ผักก็มีผักคะน้า
อุ่นได้เหรอ
ถ้าผมพูดตรงนี้นะ คือผมพูดให้ละเอียดก่อนผมในมุมมองของนักบัญชี ผมควรแยกนะครับ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวเราจะผักคะน้าบางทีดีไม่ดีมันตกลง แต่ว่าผักอย่างอื่นดีไม่ดี มันก็ขึ้นลงตามฤดูกาล
ได้อุ่นนะ
เพราะฉะนั้นมันจะเป็นอะไรที่คือเราจะคำนวณอะไรไม่ได้เลยว่ามันเกิดเติบโตจากตรงไหน
อุ่นได้ไหนนี่นะ
ผมเอาวันนี้ผมขอแยกให้ละเอียดก่อนละกัน ผักชีก็ผักชี ผักคะน้าก็ผักคะน้าผัก
แยกประเภทผัก
ของ แยกประเภทผักไปเลยครับว่า
ว่าเราขายผักชีได้เท่าไหร่คะ
สวัสดีครับ